อานน์นับแต่นี้เราจะไม่ลุกขึ้นอีกแล้ว อนอน์วันหน้าต่อไปแม้ผู้ใดจะสักการะบูชาเราด้วยเครื่องบูชามากมายสูงค่าแค่ไหนก็ไม่ชื่อว่าบูชาเราด้วยการบูชาอันยิ่งอานอน์ผู้ใดปฏิบัติตามธรรมอันชอบยิ่งนี้ผู้นั้นจึงชื่อว่าได้สักการะบูชาเราด้วยการบูชาอันประเสริฐแล้วอานอน์ เราจะปรินิพานในคืนนี้แล้วพระพุทธองค์อย่าได้ปรินิพานที่เมืองเล็กๆอย่างกุสินารานี่เลยขอพระพุทธองค์สเสด็จไปปรินิพานที่เมืองใหญ่ๆอย่างเมืองสาวัตถีโกสัมพีหรือเมืองพระราีเถิดเมืองเหล่านั้นมีกษัตริย์มีพราหมณ์และข้าราชการมากมายล้วนแต่ศรัทธาในพระพุทธองค์ทั้งนั้นอานน์ ย่าได้ตำหนิว่าเมืองกุศิตนารานี้เป็นเมืองเล็กในอดีตการเมืองนี้เป็นราชธานีที่ยิ่งใหญ่มั่งคั่งพืชพันธุยาหารอุดมสมบูรณ์ผู้คนมากมายเต็มไปด้วยเสียงเพลงกล่อมประโคมทั้งกลางวันกลางคืนอีกประการหนึ่งถ้าเราไปปรินิพานที่เมืองอื่นสุพัทธปริภาชก ซึ่งเป็นนักบวชลัทธิที่อื่นก็จะไม่ได้พบเราไม่สามารถบรรลุธรรมได้ประการสุดท้ายถ้าเราไปปรินิพานที่เมืองอื่นสงครามครั้งยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นเพราะเหตุแย่งสรีราุของเราแต่ในเมืองกุสินารานี้มีโทนพราหมอยู่จะได้ช่วยห้ามปรามระง,งับสงครามนั้นแล้วแจกสรีราุของเราแก่กษัตริย์ ที่มาจากเมืองต่างๆสงครามก็จะไม่เกิดนี่คือเหตุผลที่เราอดทนบากบั่นเดินทางมาจนถึงเมืองกุสินารานี้เมื่อก่อนผู้เลื่อมใสในธรรมะของพระพุทธองค์ต่างเดินทางมาจากทุกสารทิศเพื่อเข้าเฝ้าฟังธรรมะและถามปัญหาข้อข้องใจมากมายแต่นี้ไปข้าพระพุทธองค์และคนเหล่านั้นจะไม่ได้พบเห็น ไม่ได้เข้าเฝ้าใกล้ชิดพระพุทธองค์อีกแล้วอานทน์สถานที่อันเป็นเขตให้ระลึกถึงเรามีอยู่สีแห่ง 1. อุทยานล,ลุมพินีสถานที่ที่เราประสูติจากพระคัน 2. พุทธคยาในแควนมคตสถานที่ที่เราตรัสรู้ 3. ป่าอิสิปตนามลึกขัยวันสถานที่ที่เราแสดงปฐมเทศนาและสุดท้ายก็คือที่ที่เราปริพนิพานในสารวโนทยานเมืองกุสินารานี้เองผู้ใดเที่ยวจาริกไปยังสถานที่ทั้งสีน่นี้พึงเกิดความสลดใจเกิดความศรัทธาเลื่อมใสและเดินตามรอยบาทแห่งเราพระพุทธองค์ ในพรหมจรรย์น,นี้มีสตรีเป็นอันมากเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ในฐานะต่า,างๆเป็นมารดาเป็นพี่น้องเป็นเครือญาติและเป็นผู้เลื่อมใสในพระรัตนตรัไภิกษุจะพึงปฏิบัติต่อสตรีอย่างไรอานน์การที่ภิกษุจะไม่ดูไม่แลสตรีเพศเสียเลยนั่นแหละเป็นการดีถ้าจำเป็นต้องดูต้องเห็นแล้วจะปฏิบัติอย่างไร อานน์ถ้าจำเป็นต้องดูต้องเห็นก็อย่าพูดด้วยอย่าสนทนาด้วยนั่นแหละเป็นการดีถ้าจำเป็นต้องสนทนาด้วยจะปฏิบัติอย่างไรถ้าจำเป็นต้องสนทนาด้วยก็จงมีสติควบคุมสติสำรวมอินทรีย์กล่าววาจาให้เรียบร้อยอย่าให้ความกำหนัดยินดีหรือความหลงไหลครอบงำจิตได้ สิ่งงดงามวิจิตในโลกนี้มิใช่กามแต่ความกำหนัดที่เกิดขึ้นเพราะการดำริต่างหากเล่าเป็นกามของคนเมื่อละความพอใจได้แล้วสิ่งงดงามวิจิตก็มีอยู่อย่างนั้นแต่ทำให้เป็นพิษอะไรไม่ได้อีกต่อไปเมื่อพระองค์ปรินิพพานแล้วควรปฏิบัติกับพระบรมศพของพระพุทธองค์อย่างไรดี จงปฏิบัติเช่นเดียวกับพระสพของพระเจ้าจักรพรรดิคือพันด้วยผ้าขาวซับด้วยสำลีห้าร้อยชั้นแล้วนำร่างของเราใส่ในหีบที่มีน้ำมันหอมตั้งบนเชิงตะกอนที่ทำจากไม้จันหอมเมื่อจุดเคลิงมอดไหม้แล้วจงนำเท่ากระดูกบรรจุในสถูปตั้งไว้ที่ทางสี่แพร่ง เพื่อให้เหล่ามาหาชนเดินทางมาสักการะโดยสะดวกตลอดกาลละนาน